จากการสำรวจนิด้าโพลนะครับในหัวข้อการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตควรไปต่อหรือพอแค่นี้ โดยผลสำรวจเนี่ยบอกออกมานะครับอย่างชัดเจนเลยว่าสนับสนุนให้เดินหน้าต่อถึง 79.62% และรับเงินและนำไปใช้ต่อเนี่ยถึง 79.85% ครับ แล้วก็มาดูนะครับในส่วนของความคิดเห็นของประชาชนต่อคะแนนความนิยมของพรรคเพื่อไทยหากยกเลิกนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท บอก 60% เนี่ยส่งผลกระทบให้คะแนนความนิยมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยลดแน่นอนครับ ต่อมานะครับความกังวลของประชาชนที่มีต่อนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ก็ 30% ค่อนข้างกังวลครับแล้วก็ 28% ไม่กังวลเลย อย่างไรก็ตามครับณขณะนี้เนี่ยความกังวลอาจจะมีอยู่ในส่วนของกระบวนการแล้วก็ที่มาของจำนวนเงินที่จะใช้นะครับซึ่งถ้ามีการแถลงออกมาอย่างชัดเจนของคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยก็อาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยไว้วางใจแล้วก็อาจจะสบายใจขึ้นได้ในระดับหนึ่งพอทราบที่มาของรายได้ว่าจะรายได้จะเกิดจากอะไรบ้างแล้วเงินที่เอามาใช้เนี่ยเอามาจากไหน